คนแก่อย่างพี่ยังมีกำลังแข็งแกร่ง ยังมีแรงเตะปีบดังตูม มารักกับพี่ ดีไหมจ๊ะเนื้อนม แล้วเจ้าจะลืมหนุ่มๆชีวิตหายกลุ่มสดใส คนแก่ ไว้ดึกอย่างพี่ยังคึกยังคัก หากจะรัก มารักกันได้ จะร้องเพลงหวาน กล่อมควันให้หลับไหล จะลูบจะโลมจะไล่ ให้เจ้าหลับฝันดี เมียพี่ไม่มี มีแต่ทรัพย์สริงคาร แม้ไม่มหาศาลแต่มีบ้านพร้อมที่ กระซิบเบาๆความลับนะเจ้าคนดี เงินในบัญชี มีกว่า20 ล้านคนแก่ อย่างพี่ยังมีหัวใจของมัน ไม่แปรผัน รักเดียวชั่วกาล ถึงไม่นุ่มฟอ เนื้อหนังก็ย่อนยาน แต่มีกำลังช้างสารขย่มเสาบ้านโครงเครง